กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ฝากตัวให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เกีย
เย็นสบายไหม
เปล่า
เอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกนะ
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดนี้ดิ Happy birthday to you.
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง100 บาท ไหน กินได้ เอากินมาเนี่ยจ่ายตังค์แล้ว เอามันคือจะเอาเงินคืน เอามา เอามา จ่ายแล้ว กินขนมพ่อแล้วต้องจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ด้วย มาดาฝนตกแล้ว น้องมาดาทานข้าวกับอะไร ฮะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอีหยัง ปลายังเกาะ ปลากระป๋อง แซ่บบ่ ป้อนพ่อแหน่ ป้อนพ่อแหน่คำหนึ่งป้อนเข่าพ่อแหน่ พ่อหิวข้าวแล้ว ปาด กินเย็นไหม มาดา มาดา เย็นบ่
พ่ออันนี้อย่างอ่ะ
อิหยัง อุ๊ย ย่าน
บ่ มาดาอาบน้ำบ่ มาดาอาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาดาอาบน้ำบ่ยังดี
กิ้งกือ หึ เอาอิหยังวะ อะไร เย็นบ่ เย็นสบายไหม
เย็น ดีอ่ะบูตัว
ไม่กลัว
มาตัวมันจริงๆ
ไม่กลัวหรอก
มันเดี๋ยวมันโดดนี่เลย
มันบ่กัด
ที่จะเต็มแมวไอ้มาได้กินนะ
เต็มหรือยัง
ที่อยากเอาหน้านี่อย่างไรบ้า
บ่กินบ่กิน บ่กินขี้เดียด
เอา
น้ำชาเย็นหนึ่งแก้ว
ไหว
มีบ่ มีน้ำชาเย็นบ่
ไปมกหนึ่งแก้ว
เอาปูปูเห็นน้องมาด่าบ่ เอา มันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว
แม่เอาไปเต็มไหม
น้ำอะไรนะ ชาเย็นเหรอ โอ้ย น้ำเปล่าตัวเนี่ยมันเป็นน้ำชาเย็นเนี่ยมาด่าตัวซื่อๆจักบาทเนี่ย
นี่
แก้วละจักบาท ใส่มาเบิ่งดู โอ้ยบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้วพอบ่กิน
แก้ว 10 บาท
เหี่ยวใส่ไป
บอก
บ่แต่อันไหนเหี่ยวเหี่ยวใส่แล้วนะอยู่ไหน อยู่กะละมังนั่นเตย
นี่ตอนนี้
โอ้ย
ได้ยัง
พอบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้ว มาด่าเหี่ยว สีดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ
เอาไหมเอาไหม
เฮ้อมาดาสีดน้ำใส่ กล้องเปียกเมิด เนี่ย ปิดน้ำไว้เนี่ย สงกรานต์ยังไงเนี่ยมันปีใหม่เด้นะมันแม่นสงกรานต์ <laughs> ปูน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว เอาเครื่องถุงใส่หัว ฮะ
เพราะว่าเสียสีหนัก
มาดา โอ้สิสระผมแต่ย่านผมเปียก สิอาบน้ำย่านผมเปียกเกอร์เอา เฮีย
ไอ้ก้าว
ลอยกินลอยกิน ลอยกินโลด
แม่
ลอยกินโลด
พ่อเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ไอ้ก้าวแตก
ลอยกินลอยกิน แบ่งพ่อน้ำแบ่งพ่อน้ำลอยกิน เอาแบ่งพ่อน้ำพูละเครื่อง
แหม